มาแล้วครับอัปเดต251หน้าฝน อันนี้ของจริงไม่ใช่รีลัน เดี๋ยวเป็นยังไง มาดูครับ สวัสดีครับนะ หลังจากที่ไปทำภารกิจนะครับตอนกลางวันนะมันก็ไม่มีจังหวะนะครับที่จะถ่ายคลิป แต่พอช่วงตกกลางคืนนะมันก็มี ผมก็ได้ดึงเอาคลิปเก่านะครับที่เก็บเอาไว้ มารีลันนะครับ ก็ล่าสุดรู้สึกว่าผมจะเตือนเรื่องของเนี่ยครับนะมาแล้วครับ นะหลังฝนตกเนี่ยครับแน่นอนครับ600นะโดนก่อนนะ600โดนก่อน แล้วก็3,100นะครับ เพราะเขาคล้ายๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะนำทุกท่านนะครับ มาดู251ที่ผมค้างคาไว้นะตั้งแต่ คลิปก่อนโน้นนะใน playlist คนสวนชวนคุยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะพูดอะไร กันต่อนะเดี๋ยวไปดู251ก่อนเลยครับไปเลยครับพูดถึง251นะครับอย่างที่บอกครับเนื้อสัมผัสของ251เนี่ยครับนะ มันมีความเขาเรียกว่าอะไร คือเนื้อทรายของ251ไงท่านสังเกตนะเนื้อทรายจะหยาบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยางอ่อนๆอย่างเนี้ยนะ เปลือกมันยังไม่ทันหนานะครับ เราตอนเรากรีดนะด้วยความที่ว่าเนื้อทรายมันหยาบๆนะครับ จะรู้สึกว่ามีดนะมันเหมือนกับมีดไม่ค่อยจะคมนะครับนี่คือความรู้สึกนะส่วนตัวนะไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่พอเราขดลงไปเป็นไงครับ แค่ผ่านเนื้อทรายไปนิดเดียวครับเนี่ยถึงอะไรครับถ้าเป็นภาษาบ้านผมเรียก ถึงโดกโอ้ยก็คือถึงเนื้อแก่นของมันนะครับนะเนื้อไม้นะครับ เพราะไงครับ เพราะแต่ถ้าเป็นยางต้นอายุเยอะๆนะมันก็จะมีความหนาพอประมาณนะครับ แต่เนื้อทรายเขา ก็จะหนานะครับแล้วก็เปลือกนี่ยิ่งแข็งเลยครับนะ251เนี่ยเปลือกแข็งนะครับ แต่ถ้าต้นอ่อนๆอย่างนี้ครับนะ เวลาเรากรีดลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดหนักๆนะ เรียบร้อยครับเพราะเจียก็บางนะครับ คือเจียที่เป็นเยื่ออุ้มเจริญนะมันจะต่างจาก600นะครับ600อ่ะ เนื้อทรายเขาจะไม่เยอะแต่เขาจะเป็นเจียเยื่ออุ้มเจริญจะเยอะฝ่านะเขา600จึงกรีดง่ายนะกรีดง่าย แต่251เนี่ย เจียเยื่ออุ้มเจริญเขาอ่ะ จะบางครับบางนิดเดียว หากเรากดพ้นเนื้อทรายลงไปแค่นิดเดียวครับนะก็ถึงเนื้อไม้แล้วครับนะถึงแก่นนะถึงกระดูกอ่ะ <laughs> ว่างั้นนะครับ นะ251เป็นอย่างนี้นะครับนะ251นะ นี่แหละครับ หลังจากฝนตกหลายวันนะครับนะตอนที่ผมไปทำภารกิจอยู่นะฝนก็ตกทุกวันครับนะไม่ได้กรีดหรอก ผมเพิ่งจะได้มากรีดในวันนี้แหละนะครับในเมื่อคืนนี้แหละนะครับ นี่ตันดู ยางที่หยุดนานๆนะมันก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็นรอยดำๆอย่างนี้ครับนะรอยดำๆอย่างนี้ เป็นเรื่องปกติครับ นะจากการที่หยุดยาง หยุดอยู่นานๆนะครับ เดี๋ยวกรีดลงไปสักพักมันก็พ้นนะครับ ซึ่งมันยังไม่ใช่ร่องรอยของเชื้อนะอย่างที่บอกนะครับ นี่251เนี่ยครับนะมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ นี่คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับความรู้สึกส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ เดินไต่ตามมาไต่คลิปมานะครับ251เนี่ยเขาจะทนทานต่อโรค จำพวกโรคพวกใบร่วง หน้าเน่าเนี่ยครับนะได้เยอะกว่านะได้เยอะกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ อันนี้ผมไม่ฟันตรงนะว่าจะทุกที่ไหมนะแต่ถ้าเป็นแถวบ้านผมเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นะเนี่ยท่านเคยดูสิ251เนี่ย นะเนี่ยจะได้พิสูจน์กันอีกครับเพราะเริ่มเป็นไงครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะครับ นะ เชื้อโรคเริ่มมาแล้วนะครับ นะ600เดี๋ยวผมจะพาไปดูสักต้นนะ600เดี๋ยว นะ600โดนไปแล้วนะครับหน้าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ไอ้คนบอกไงแต่ดูคลิปผมหลายๆคลิปผมพูดนะฮะแบบอะไรถ้าเป็นภาษาบ้านๆบอกยอ <laughs> ดูเหมือนว่าผมจะยอ251นะครับ คือผมพูดตามสิ่งที่ผมเห็นนะครับแต่แถวบ้านผมเนี่ย นะ251มัน ผมถือว่ามันผ่านในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะด้านเชื้อโรคด้าน การให้น้ำยางประมาณใดประมาณหนึ่งนะครับซึ่งเนี่ย วันนี้ผมกรีด251อ่ะมันก็ทำปริมาณน้ำยางออกมานะขนาดหยุดไปหลายเช้านะ เนี่ยครับตอนนี้ใบเริ่มร่วงแล้วนะใบเริ่มร่วงแล้ว600นะ600ไปดู600ว่ามันเริ่มจะโดนแล้วนะครับไปดูครับ นี่ครับ เจอแล้วนะครับนี่600มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับ ไอ้โรคหน้าเน่านะหน้าเน่านะครับ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นเส้นนะเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็มันขึ้นมานะแต่เนี่ยมันเหมือนกับมันโดนต่อต้านจากต้นยางนะผมว่านะ เพราะถ้าต้นยางอาการของต้นยางหนักอ่ะ มันจะออกเป็นเมือกนะครับหรือมันยัง ไม่ถึงเวลาอันนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนแต่อย่างที่ผมบอกในคลิปที่ผมรีรันนะครับเจออย่างนี้ทายาเลยครับ ทาดินนะ ทาดิน ป้องกัน มันก็เหมือนกับเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ทุกต้นนะ ไม่ได้ทุกต้นยังไม่ได้ทุกต้นแต่ก็เฝ้าระวังอยู่นะครับ เนี่ยเจออย่างนี้ครับถ้าเจออย่างนี้เอาเลยครับนะตายาเลยเนี่ยผมเนี่ย เดี๋ยวล็อกนึงนะ ผมตัดไปแล้วเจ้าหนึ่งนะผมตัดแล้วเจ้าหนึ่งแล้วยังอีก2เจ้าเดี๋ยวค่อยมาตา นะครับ อย่าลืมนะครับเนี่ย600เจอแล้วนะครับนะ ก็ต้องดูกันหน่อยนะนี่มีย้อยไหลมีย้อยไหลแล้วครับนะเห็นไหม นะ คือถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันอาจจะลุกลามนะครับ อย่างกับต้นนี้นะครับ นี่ขนาดว่าตายานะ นี่มียุบลงไปเลยนะครับแต่มัน เป็นไงมันไม่ถึงกับเปื่อยนะมันแห้งลงไปแต่มันยุบ เป็นไงครับต้นนี้251นะครับเห็นไหม แต่มันอยู่ครับนะนี่ตันดูมันอยู่ติดกับ600นะนี่ แล้วก็ดู คือสภาพแวดล้อมนะ พวกนี้ครับมันจะเอื้ออำนวยต่อเชื้อโรคนะครับโดยเฉพาะโรคใบร่วงหน้าเน่าเนี่ยครับนะ มันล่ม มันทึบแล้วก็มีฝนตก เนี่ย น้ำยางแตกเลยนะท่านดู เห็นไหม เนี่ยน้ำยางแตกเนี่ยผมมาเห็นผมก็เลยเอายาเอาดินมาโปะไว้เลย นะ เห็นไหม มันเป็นร่องรอย แต่ถ้าผมไม่เอาดินมาตาหรือไม่ป้องกันซะก่อนนะมันก็จะเปื่อยยุ่ย แล้วก็ปัง และโอกาสที่มันจะ หลุดเข้าไปข้างในแบบลุกลามอ่ะ แล้วมันก็ติดเชื้ออื่นทีนี้ก็เรียบร้อยครับนะ เพราะว่าเชื้อเนี่ย มันทำให้ ร่างเหมือนกับถ้าเป็นคนก็คือร่างกายอ่อนแอก่อนไงนะครับ แต่เนี่ย ก็ถือว่าได้นะถือว่าเป็นการป้องกันระดับหนึ่งครับ ถ้ามันเป็นโรคหน้าเปื่อยหน้าเน่าเนี่ยครับนะเราก็สังเกต นะมันก็เป็นเชื้อโรคอีกตัวหนึ่งนะครับอีกชนิดหนึ่งที่มันระบาด ในฤดูกาลอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ายางเราถูกโจมตีนะถูกโจมตีแล้วมันเกิดหน้าเน่าเนี่ยมันก็ ลุกลามแน่นอนครับเข้าข้างในแน่นอน ส่วนเชื้อราที่มันอยู่ใต้ดิน อันนี้ บางทีเราอาจจะไม่นะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่ต้นไหนบ้างถูกไหมครับ แต่ก็ให้ป้องกันไอ้พวกโรคหน้าเน่าเนี่ยครับไว้ก่อนนะครับ อย่าให้มันอ่อนแอจนกระทั่ง เชื้อรานะมันอยู่ทั่วอยู่แล้วใต้ดินผมว่านะมันอยู่ทั่วอยู่แล้ว แต่ต้นยางต้นไหนอ่อนแอ เรียบร้อยครับ มันก็เหมือนคนนะเรานึกถึงคนนะเวลาเราหมดภูมิคุ้มกันนะเชื้อโรคที่มันอยู่เดิมอยู่แล้ว มันก็โจมตีเราทันทีเพราะฉะนั้น ก็คือผมหมายถึงว่าหนทางของการที่ว่าเชื้อโรคมันจะโจมตีหนักๆ ก็ให้สงสัยไว้ก่อนว่ามันมีผลมาจากโรคใบร่วงหน้าเน่านี่แหละครับนะ ถ้าเราเนี่ยเหมือนกับต้นที่ผมพาไปดูผมหยุดไว้เลยเพราะมันต้นเดียวมันต้นเดียวเราก็หยุดไว้ก่อนได้ถูกไหม แต่ถ้ามันหลายๆต้นบางทีเราก็อาจจะกรีดให้น้อยเช้าไว้ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ยังไงก็ฝนตกนะต่างภาคใต้นะครับ ก็พยายาม ใช้ดินแต่ถ้ามัน เราเห็นแล้วว่ามัน 2-3 ต้นมันโดนหนักแบบ 2-3 ต้นบางทีเราอาจจะใช้เคมีภัณฑ์นะเพื่อช่วยเพื่อยับยั้งก่อน คืออย่าให้ต้นยางต้นนั้นมันเสียหายนะครับก็ถ้าดินเอาไม่อยู่ถ้าดินเอาไม่อยู่ก็สามารถใช้เคมีภัณฑ์นะลองดูครับมันก็มียาหลายชนิดอยู่ ยางต้นหนึ่งก็เสียดายนะถ้ามันไปทีละต้นทีละต้นหมดนะครับนะอย่างที่ผมพาไปดูใน บนกวนนะเห็นไหม นะครับเอาละครับนะทีนี้นะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกันนะเดี๋ยวก็กลับมาถ่ายคลิปกันต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะผมก็จะ ลองอัปเดตนะเดี๋ยวรออัปเดตดูว่า251เนี่ยมันจะโดนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เชื้อเนี่ย มันจะยังคงทวีคูณไปหรือไม่นะ เดี๋ยวถ้ามันทวีคูณขึ้น600นะใบหมดนะ ใบนะหมดนะร่วงหมดเลยนะทีนี้แหละครับนะเดี๋ยวก็อัปเดตกันนะเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ วันนี้ถือว่ามาดู251ก็251ก็นะ ไม่รู้จะทน แต่ที่ผ่านๆมาผมเป็น251อ่ะ สามารถต้านทานได้นะครับนะโอเคครับนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ในส่วนต่างๆที่แถวบ้านผมนะครับ โอเคครับพบกันใหม่นะในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ไม่ถึงก็ กวาด ตรงนี้จะเป็น